การใช้งาน AutoLISP ช่วยในการเขียนแบบ ก็จะทำให้ผู้เขียนแบบสามารถเขียนแบบได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างนี้เป็นลักษณะของโปรแกรม AutoLISP ที่จะใช้ในการวัดความยาวรวมของเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นเดี่ยวแบบนี้หรือว่าจะเป็นเส้นรอบรูปนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 รูป ซึ่งเวลาที่เราวัดความยาวของเส้น เราสามารถวัดได้ทีละรูปก็ได้ หรือจะวัดผลรวมทั้งหมดของ 6 รูปนี้เลยก็ได้ หน้าต่างนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของตัวโค้ดโปรแกรมนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟล์โปรแกรมที่เราได้ทำการ compile แล้วก็ build ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลิงก์เพื่อที่จะโหลดไปใช้งานนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ก็จะชื่อว่า total length นามสกุลของไฟล์ก็จะเป็น vlx นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดออกไปใช้งานได้เลย วิธีการใช้งานหลังจากที่เราดาวน์โหลดเข้ามาแล้ว เราก็สามารถคลิกค้างคลิกซ้ายค้างนะครับ ลากไปที่ตัวพื้นที่เขียนแบบของเราเลย แล้วก็ปล่อยมือ ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยโหลดเข้าไปใช้งานนะครับ หน้าต่างให้เราคลิกไปที่ Always Load นะครับ แต่เนื่องจากว่าไฟล์นี้เราได้เคยใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จะฟ้องเตือนแค่นี้นะครับ หลังจากที่เราดึงไฟล์เข้ามาแล้วคลิก Always Load แล้ว เราสามารถเรียกใช้คำสั่งก็คือ LPL นะครับ LPL กด Enter เช่นถ้าเราจะวัดเส้นนี้เราก็คลิกที่เส้นนี้กด Enter 1 ครั้ง แล้วก็คลิกพื้นที่ที่จะวางการบอกขนาดนะครับ สังเกตว่าก็จะได้ความยาวของเส้น 150 เราเลือกคำสั่งอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือวัดทีละรูปนะครับ คลิกที่รูปภาพ Enter 1 ครั้ง คลิกพื้นที่ตัวนี้ก็จะได้ความยาวของเส้นทั้ง4ด้านคือ 300 LPL คลิกเส้นรอบวงนะครับ กด Enter แล้วก็คลิกพื้นที่ที่เราจะวางระยะของเส้นบอกขนาดนะครับ อันนี้ก็จะวัดให้ดูนะครับ ทั้งหมด 6 รูป ตามตัวอย่าง ซึ่งก็จะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วนะครับ เราไม่ต้องมานั่งวัดทีละเส้น ก็จะเป็นการวัดแบบอัตโนมัติ เลือกใช้คำสั่งนะครับ LPL Enter 1 ครั้ง คลิกเส้นของชิ้นงานหรือว่าเส้นรอบวงนะครับ คลิกแล้วก็กด Enter Enter เสร็จก็คลิก พื้นที่ที่เราจะวาง ความยาวของเส้น สังเกตว่า ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะวัดทีเดียว เราก็คลิก รวมทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 6 ชิ้น คลิกครบ 6 ชิ้นเสร็จแล้วกด Enter 1 ครั้ง เสร็จแล้วก็คลิกวาง เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ผลรวมของรูปทั้งหมด 6 รูป รวมกันแล้วก็จะเป็น 1,175.054 หน่วยนะครับ ทีนี้เราจะไปใช้ในการเขียนแบบไฟฟ้าเราจะใช้ในเรื่องไหนบ้างนะครับก็จะยกตัวอย่างสักหนึ่งเรื่องนะครับ อย่างแบบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะ ที่เราจะหาความยาว ของสายไฟทั้งหมดว่าสายไฟจากอาคารนี้มาถึงจุดนี้ มีความยาวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็จะเอาไปใช้สำหรับการวัดความยาวเพื่อทำการประมาณราคานะครับ อย่างในที่นี้ก็จะมี สายไฟอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมด 7 เส้น เช่นเราจะวัด แล้วก็ดึงไฟล์เข้ามานะครับเลือกคำสั่ง LPL LPL Enter เช่นเราจะวัดเส้นนี้ ก็คลิกที่เส้นนี้กด Enter เสร็จแล้วก็คลิก ตัวนี้ก็จะได้ความยาวอยู่คือ 482.5548 นะครับ ซึ่งแปลนอาคารนี้มีหน่วยเป็นเมตร นั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราไปประมาณราคาเราก็จะเป็น 400 ถ้าเราตีขึ้นไปก็เป็น 483 เมตรนะครับ อีกเส้นหนึ่งบ้างนะครับ เส้นด้านบน เส้นนี้ Enter แล้วก็คลิกวาง เส้นนี้ได้คือ 188.9 นะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะวัดทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 7 เส้น เราก็เรียกใช้คำสั่ง LPL คลิก คุมทั้งหมดเลยทั้ง 7 เส้นนะครับ เสร็จแล้วก็ Enter แล้วก็คลิกพื้นที่ที่จะวาง สังเกตว่าทั้งหมด 7 เส้นก็จะมีความยาวอยู่ 2,375 เมตรนะครับอันนี้คือลักษณะการที่เราจะนำไปใช้งานสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ